มาถึงครับผม อันนี้โหมด Auto โหมดที่ 3 นะครับผม ก็ประมาณนี้เลย โหมดนี้ หรือโหมดที่ 3 ที่เราเรียก หรือโหมด Auto นะครับ โหมด Auto คือทุกอย่าง เขาเรียกว่า คือทุกอย่างรวมกันของโหมด 1 กับโหมด 2 นะครับ มันจะไล่ทำไปโหมด 2 แล้วก็โหมด 1 ไป ก็คือ Auto เนี่ย เราเลือกมันจะมีให้เซตนะครับ ตั้งค่าพื้นฐานก่อน สัดส่วน จำนวนคลิป จำนวนภาพที่ gen อะไรนะ ใช้นางแบบ นางแบบจากรูป หรือว่าใช้จากสร้างขึ้นมาเอง หรือยังไงก็เลือกเอานะครับ ตรงนี้ แล้วก็มีให้เลือกโมเดลวิดีโอนะครับ ใช้ตัวฟรีหรือตัว 10 เครดิตก็ได้ ตัวฟรีก็จะ Error Fail บ่อยหน่อย ใช้เครดิตก็จะดีกว่านะครับ ใครที่ใช้ Ultra อยู่ ก็อันนี้จะเป็นเซตของสไตล์รูปภาพนะครับ และวิดีโอว่าจะสุ่มไหมแต่ละรอบ แต่ละรอบ สไตล์ภาพ สไตล์อะไร อันนี้ส่วนตัวผมจะเลือกแบบสุ่มแค่ฉากอย่างเดียวนะ ไอ้ตรงสไตล์ตรงนี้ผมจะไม่สุ่มนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะใช้สไตล์เดียวๆกันหมดเลย มุมกล้องก็จะใช้นิ่งอย่างเดียวเลยแนะนำนะครับ สินค้าจะได้ไม่เพี้ยน ไอ้ตรงนี้ผมก็ อันนี้อยู่ที่เรา อันนี้เดี๋ยวเราไปเซต ไอ้ตรงเนี้ย ไอ้ 2 ตรงเนี้ยเราสามารถไปเซตแยกของแต่ละชุดสินค้าได้อีกทีหนึ่ง เลื่อนลงมาก่อน ส่วนไอ้ตรงข้อความและบทพูดเนี่ยผมไม่ใส่อะไรเลยครับ ผมให้บอตคิดให้หมดเลย เพราะไม่อย่างนั้นน่ะเราใส่ไปเดี๋ยวมัน fix เกินไป เพราะเราจะ gen วนหลายๆคลิปเนาะ จะได้ไม่ซ้ำด้วย ถ้าเราไม่ใส่เลยมันไม่ซ้ำอยู่แล้วนะครับ มันคิดให้ใหม่ทุกครั้งนะครับ แล้วก็ตรงนี้ ตัวเลือกเพิ่มเติมตรงนี้สำคัญมากนะครับ ก็ถ้าคุณติ๊กต่อฉากอัตโนมัติ คุณจะไม่สามารถโพสต์ได้ ก็เหมือนเช่นเดียวกับโหมด 1 นั่นแหละ ก็จะไม่สามารถให้มันโพสต์ auto ได้ แต่มันจะเซฟลงเครื่องให้เราก่อน เพื่อที่จะให้เราไปโยนในโหมดที่ 4 ไปโยนในโหมดตะกร้า เพื่อให้มันบอตมันไปโพสต์อีกทีหนึ่งเนี่ยแยกต่างหากนะครับ ก็อันนี้สำหรับใครอยากต้องการสต็อกคลิป 15 วิ 16 วิ เยอะๆเนี่ย ก็ติ๊กตรงนี้ได้เลย แล้วก็กด run วนซ้ำได้เลย ในการ run วนซ้ำก็เหมือนทุกๆโหมดนั่นแหละครับ มันก็คือการเล่นวนซ้ำใหม่ แต่มันคือการสร้างใหม่นะครับ มันจะไม่ซ้ำเดิมแน่นอน ก็คือวนไปแต่ละรอบแต่ละรอบไป ส่วนตัวผมเวลา run ทิ้งไว้ เวลาต้องการสต็อกคลิปเนี่ย ผมจะใช้แบบไม่จำกัดไปเลยนะครับ แล้วก็พักระหว่างชุดสินค้าเอาสัก 10 15 วิก็ได้ 30 วิก็ได้ครับ ถ้ากลัวมัน error กลัวมันอะไร fail บ่อย ก็ตั้งให้มันเยอะขึ้นหน่อย ยิ่ง gen ถี่มันก็จะยิ่ง เขาเรียกว่าช่วงที่คนใช้ flow เยอะๆอะครับ มันก็มีเอ๋อบ้างนะ ถ้า gen ถี่ๆเกิน ก็เซตประมาณเนี้ย แต่ส่วนตัวผมจะเซตประมาณเนี้ย ถ้าผมจะสต็อกคลิปไว้นะครับเนี่ย ผมเซตประมาณนี้เลย แล้วเสียงพูดก็พยายามอย่าลืมเลือกให้ตรงกับที่เราใช้สินค้านะครับ หรือที่เราแนบนางแบบ ตรงนี้ก็เป็นชุดสินค้าแต่ละบล็อกนะ จะมีบล็อกแรกให้เราก่อน แล้วก็กรอกไป เพิ่มสินค้าเข้าไปครับ อย่างเงี้ย อย่างเพิ่มสินค้า เพิ่มนางแบบเข้าไปด้วย หานางแบบก่อน ก็เพิ่มไปสินค้านางแบบ ชื่อสินค้านี่ต้องกรอกนะ จริงๆที่มัน อันนี้ผม gen ค้างไว้เห็นเปล่า มันมีปุ่ม ลบงานค้างไปก่อน เออ จะได้ไม่ต้องมีอะไรเพิ่ม แล้วก็ใส่ไปครับ น้ำยาล้างรถอย่างงี้ก็ได้ หรือจะใส่ชื่อผลิตภัณฑ์ MDC อะไรเงี้ยใส่ไปยาวๆเลยก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวมันมีส่งผลนะ มันจะช่วยคิดบทพูดด้วย แล้วก็เอาไปคิดแฮชแท็กคิดข้อความบนภาพด้วย ยิ่งใส่เยอะละเอียดก็ยิ่งดีนะครับ ตรงนี้ ชื่อสินค้านะ แล้วก็ Product ID ไม่ต้องใส่ครับ ถ้าเราไม่ได้ติ๊กไอ้ให้ไปปักตะกร้า auto เนาะ ถ้าปักตะกร้า auto มันจะได้แค่ 8 วินะครับเนี่ย มันจะติ๊กตรงนี้ไม่ได้นะต่อฉาก ก็จะเป็นคลิป 8 วิแล้วก็ไปปักเลย ก็ต้องใส่ Product ID ด้วยนะครับ อันนี้ผมไม่ใช้ ผมจะใช้เป็นสต็อกคลิป ก็ใช้ 15-16 วิเลยต่อฉาก เนี่ยครับว่าตรงนี้ก็ไม่ต้องใส่อะไรเลยตรงนี้ เพราะมันไม่เกี่ยวกับที่เราจะไปปัก เรายังไม่ปักตะกร้า ก็ไม่ต้องกรอก บทพูดที่ต้องการให้มันเอาไปแต่งเพิ่มก็ใส่ไปได้ ตรงเนี้ยไอ้ชื่อสินค้ากับบทพูดที่ต้องการให้แต่งอะก็คล้ายกัน ถ้าคุณใส่ตรงนี้เยอะแล้ว ตรงนี้คุณไม่ต้องใส่ก็ได้ แสดงว่า AI บอทมันรู้อยู่แล้วว่าคือสินค้าอะไรยี่ห้ออะไรต่างๆ แต่ถ้าคุณอยากใส่ตรงนี้ไปเพิ่มไปก็ใส่เข้าไปครับ เดี๋ยวมันก็เอาไปแต่งให้นะ แต่งเสริมเพิ่มเติมแต่งอะไรให้ อย่างเช่นเป็น MDC Clean อย่างเงี้ย Clean Car ใส่ไปให้มันรู้ว่าคือยี่ห้อนี้มันจะได้ไปแต่งต่อ หรือจะใส่ล็อกบทพูดไว้ก็ล็อกติ๊ก แต่อย่าไปติ๊กเลย เดี๋ยวมันวนไปใช้แต่บทพูดเดิมๆมันก็จะซ้ำนะครับ ไม่ดี เนี่ยครับ ตอนนี้ที่ผมบอกครับ สไตล์ภาพสไตล์วิดีโอสามารถกำหนดแต่ละบล็อกสินค้าได้ก็คือแต่ละชุดเนี่ยแหละ อย่างเช่นอันเนี้ยผมอยากโชว์รีวิวการใช้งาน ผมก็เลือกสไตล์ภาพเป็นรีวิวการใช้งาน มันจะได้ gen รูปกำลังใช้งานกำลังล้างรถอะไรอย่างเงี้ยมาให้นะครับ ตรงนี้ก็ตั้งให้เหมือนกันไปเลยสไตล์วิดีโอกับสไตล์อันนี้ก็จะได้สอดคล้องกันนะครับ โอเค อยากเพิ่มอีกสินค้าก็กดเพิ่มชุดไป มันก็จะเพิ่มมาอีกชุดหนึ่งชุดที่2ก็กรอกไป อะไรอย่างเงี้ยครับ ใส่เข้าไปเลย เดี๋ยวผมใส่แค่ชุดเดียวก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็กด gen ได้เลย ก็เลื่อนมาข้างล่างจะมีล็อกการทำงานบอกแสดง ล็อกใหม่ๆก็ขึ้นอยู่บนสุดเสมอนะครับ เราไม่ต้องเลื่อนลงล่างนะ เนี่ยมันแสดงว่าทำอะไรอยู่ ตอนนี้กำลังคิดข้อความบนภาพฉากนี่กำลังคิดข้อความมาคิดว่าอะไรเนี่ย ล้างรถง่ายสะอาดเหมือนใหม่เห็นไหมครับ ข้อความบนภาพอ่ะมันส่งชื่อสินค้าไปคิด ดังนั้นชื่อสินค้าเนี่ยผมใส่ไปแค่ว่าน้ำยาล้างรถ มันไม่มียี่ห้อมันก็เลยไม่รู้ จริงๆอ่ะไอ้ควรยี่ห้ออะไรต่างๆควรใส่ไว้ตรงนี้ด้วยก็ดีนะครับ อันนี้ผมไปใส่ช่องแค่บทพูดอย่างเดียว เท่ากับว่าเดี๋ยวท่อนบทพูดอ่ะมันจะมีพูดถึงยี่ห้อด้วยตอนท่อนพูดเนาะ ทีนี้ก็เดี๋ยวไปรอดูกัน ตอนหมดบทพูดดูดิมันจะมีไหมที่เราใส่ไว้ มันจะเอาไปแต่งให้ ลืมบอกเวอร์ชัน 6.2 มันสามารถใส่ ChatGPT เข้าไปได้แล้วนะครับ API Key เผื่อใครต้องการใช้ตัว ChatGPT ตอนนี้ผมใช้ ChatGPT อยู่นะ เพราะว่าผมกำลัง test อยู่นะครับว่ามันคิดฉลาดพอๆกับ Gemini ไหม แต่ต้องบอกก่อนว่า ChatGPT แพงกว่า Gemini ประมาณ 10% นะครับ ก็ไม่เยอะมาก แพงไม่เยอะ แต่ข้อดีของ ChatGPT คือมันใช้งานง่ายครับ การเข้าไปเอา API Key เอามาใส่ ไปดูยอดคงเหลือดูอะไรมันดูง่ายมากเลย เพราะว่าเราต้องเติมตังค์เข้าไปใช่ไหม แล้วมันก็จะมีหลอดบอกเลยว่าคุณใช้ไปเท่าไหร่แล้ว เหลือเท่าไหร่อะไรเงี้ย มีบอกครบหมด เดี๋ยวไปดูในคลิปที่สอนก็ได้ครับ สอนเอา API Key ของ ChatGPT นะครับ ก็แล้วแต่เราจะเลือกเราใช้ของ Gemini หรือ ChatGPT ก็ได้ ผมเสริมไปให้ในเวอร์ชัน 6.2 ให้นะครับ ก็เดี๋ยวไปลองดูกันนะครับ อันนี้ผม gen ให้ดูนะ อันนี้ลองดูก่อนว่าเป็นยังไง จริงๆอะทุกเวอร์ชันน่ะมัน gen คลิปต่อฉากอะไรพวกเนี้ยมันทำได้หมดทุกเวอร์ชันนะ มันทำได้ดีด้วยถ้าทุกคนทำไม่ได้อะแสดงว่ามันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่นอน หรือแบบคุณเซตอะไรผิดตั้งค่าภาษาผิดหรือ API key หมด limit เต็มอะไรต่างๆพวกนั้นน่ะอันนั้นก็คือจะส่งผลให้มัน gen ไม่สำเร็จหรือ gen ช้าบ้างอะไรบ้าง แต่ในกรณีที่มันสร้างคลิปแล้วไม่สำเร็จอะ ของ flow มันเองของหน้าเนี้ยแล้ว log การทำงานมันขึ้นตรวจพบว่าไม่สำเร็จอะ แสดงว่ามันไม่เกี่ยวกับบอตนะมันเป็นที่ flow ของตัวนี้มันเองนะครับของ AI มันสร้างไม่เสร็จของมันเองนะครับบอตมันก็เลยไม่รู้จะเอาคลิปอะไรไปต่อฉากให้หรือเอาไปสร้างอะไรให้ มันก็เลยไปวน loop สร้างขึ้นมาใหม่ไปสร้างใหม่ ก็ช่วงที่คนใช้พีกๆเยอะๆก็นั่นแหละครับมันอาจจะมีส่งผลนะอย่างวันนี้วันหยุดเนี่ยช่วงวันหยุดเนี่ยคนใช้เยอะ บางทีระบบเซิร์ฟเวอร์มันเต็มมันเอ๋ออะไรเงี้ยมันไม่เกี่ยวกับบอตนะ มันสร้างไม่สำเร็จของมันเองเนี่ยเห็นไหมได้รูปดูดิมันสุ่มเลือกรูปอะไรไปดูก่อน นี่ไงมันเลือกรูปที่1รูปที่1สวยนะรูปเนี้ยผมว่าโอเคเลยใช้ได้เออเลือกรูปได้ดีแล้วก็ คิดบทพูดสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มีโอเคบทพูดของ ChatGPT อะมันไม่ค่อยมีคำอุทานนะที่ผมสังเกตอะแล้วก็ขึ้นต้นด้วยสวัสดีค่ะสวัสดีครับอะไรเงี้ยของมันได้ถูกต้องนะที่ผมชอบ แล้วก็ พวกไอ้เนี้ยเดี๋ยวผมดูมันมีพูดถึง MDC Clean ไหม อันนี้มีน้ำยาล้างรถมาแนะนำใช้งานง่ายแค่ผสมน้ำแล้วฉีดลงไปแล้วซักเดี๋ยวก็ดูนะเพราะว่าบทพูดมันมีต่ออีกแต่ผมไม่รู้ว่ามันพูดถึง MD Clean ไหมที่เรากรอกไปตรงเนี้ย MDC Clean Car ใช่ไหมครับ เดี๋ยวรอดูว่าจะมีเปล่า นี่ไงมีผมเห็นแล้วนี่ไงมีคำว่า นี่เลย MDC Clean Car นี่ไง มันมีพูดต่อท้ายอยู่นะเออแสดงว่าไอ้ตรงที่เรากรอกไปตรงเนี้ยช่องบทพูดอะ มันเอาไปแต่งเสริมเติมแต่งให้เพิ่มให้นะครับ ก็โอเคนะบางคนต้องการที่อยากให้มันพูดคำเนี้ยทุกคลิปใช่ไหมมีคำนี้ทุกคลิปแล้วก็ไปแต่งเสริมเติมแต่งอะไรของมันก็เรื่องของมันก็กรอกไปในช่องนี้นะช่องบทพูดตรงเนี้ย จะได้ไม่มีคำถามนะครับดูคลิปนี้จะได้เคลียร์ๆเลยเนี่ยอันนี้ผมใช้งานให้ดูสดๆเลยว่ามันทำงานยังไง log การทำงานดูนะครับเนี่ยก็คือมันจะ log การทำงานน่ะมันจะวิ่งขึ้นบนไปเรื่อยๆนะปัจจุบันจะอยู่บนก็คือตรงนี้เห็นไหมคือกำลังเปิดโหมดต่อฉากอยู่ไม่ใช่เปิดโหมดต่อฉากมันกำลังรอคลิปเนี้ย เสร็จเพื่อที่จะไปเปิดโหมดต่อฉากนะไม่ต้องงงนะก็คือมันกำลังรอการสร้างคลิปอยู่ไอ้คำนี้มันเขียนผิดจริงๆมันต้องใช้คำว่ารอการสร้างคลิป <chuckles> ไม่เป็นไรครับก็ดูรู้เรื่องอยู่เนี่ยเพราะว่ามันมีบทพูดเห็นไหมแสดงว่ามันกำลังสร้างคลิปอยู่ตอนเนี้ย ตอนเที่ยงคืน26นาทีเนี่ยแล้วก็มันนับเวลาตรงเนี้ยเห็นไหมครับมันมีเวลาบอก ผ่านไปกี่วิแล้วตอนเนี้ยผมตั้ง delay ไว้ที่150วินะครับจากเดิมมันแค่120วิเพราะว่าผมเห็นคน gen ไม่สำเร็จเยอะเพราะว่าตอนตั้ง120วิอะมันดันเร็วไปหน่อยคลิปยังสร้างไม่เสร็จมั่งค้างอยู่ที่ 99% บ้างไอ้ตรงนั้นน่ะมันไม่ได้ผิดที่บอตนะครับแต่บอตเราอะตั้ง120วิอะคือ2นาทีมันก็เยอะแล้วนะแต่ไอ้ตรงเนี้ย flow อะมันสร้างไม่เสร็จสักทีมันค้างคนใช้เยอะอะไรเงี้ยมันเป็นที่ flow มันเองนะครับผมก็เลยเพิ่มไอ้นี่อะครับ long length ให้มันยาวขึ้นให้มันรอนานขึ้นนะครับให้มัน delay รอประมาณ150วิ แค่นั้นเลยเราก็ นะครับ แล้วก็รอมันนับไปถึง 150 <chuckles> เนี่ยเราก็ไม่ต้องไปรีบมันนะครับ เพราะว่าถ้าเรา run อะเราไม่ต้องไปเฝ้ามันอยู่แล้ว เราอาจจะเฝ้ามันแค่คลิปแรกก็พอเนาะ ถ้ามัน run เสร็จสมบูรณ์เราก็คลิปต่อไปก็ปล่อยมัน run ไปเรื่อยๆเลย อันนี้ผมเพิ่มไปชุดเดียวนะครับ เนี่ยผมแนะนำไว้ให้ทำทีละ2ชุดเพื่ออะไรรู้ไหมก็คือยิ่งสินค้าน้อยอะยิ่งผิดพลาดน้อยแค่นั้นแหละแต่ถ้าเราจะใส่ทีละ10สินค้าก็ไม่มีใครว่านะครับ ก็คือมันก็ run ได้ แต่เวลาช่วงที่ flow มันมันสร้างคลิปไม่สำเร็จอะมันอาจจะมีโอกาสที่แบบ เสียเวลาฟรีพอจะนึกออกไหมก็คือเวลามันสร้างไม่สำเร็จปุ๊บมันก็ต้องไปขึ้นใหม่เริ่มใหม่หมดมันก็ต้องมาสร้างอีกสร้างไม่สำเร็จก็ขึ้นใหม่หมด อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าเป็นสินค้าเดียวเลยมันก็จะได้คลิปเยอะหน่อย อย่างน้อยมัน สมมุติเราใส่ไป10ชุดใช่ไหมไอ้ชุดที่1สร้างสำเร็จชุดที่2เสร็จชุดที่3มันไม่เสร็จมันก็ข้าม3ไป4ต่อเท่ากับไอ้ชุดที่3ไม่ได้สักคลิปเลยรอบแรกวนกลับมาอีกไอ้ชุดที่3ไม่เสร็จก็จะไม่ได้สักคลิปอีกอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราทำทีละ2-3สินค้ามันมีช่วงช่วงอะไรมันก็ยังมีโอกาสที่จะได้ทุกคลิปทุกสินค้าอยู่นะ แต่อย่าง10ชุดใส่ไป10ชุดอะ ถ้ากดต่อฉากด้วยชุดละ10นาทีก็ตีไปก็100นาทีใช่ไหม10ชุด100นาทีถ้ามีชุดไหนที่มันทำไม่เสร็จปุ๊บไอ้ชุดนั้นเสียเวลาฟรีไปเลยก็ต้องไปเริ่มต้นใหม่ก็เหมือนจะไม่ได้คลิปอะไรประมาณนั้นน่ะครับก็ แล้วแต่เราว่าเราจะบริหารแบบไหนก็ปล่อยมันรันไปเรื่อยๆเลย แต่ส่วนตัวผมใส่แค่ทีละ2-3ชุดแค่นั้นแหละ แล้วก็สต็อกดองไว้เลยครับทั้งคืน แล้วตอนเช้ามาเราค่อยมาโยนให้ไอ้โหมดที่4โหมดเนี้ยเนี่ยเดี๋ยวที่จะอธิบายให้ฟังโหมดที่4ก็คือค่อยไปโยนให้โหมดที่4มันไปปักตะกร้าให้อีกทีหนึ่งตอนเช้าก็ได้ครับแล้วก็เซตเวลาไว้ ทุกๆ15นาทีอะไรเงี้ยมันก็จะมีคลิปวนปักตะกร้าแบบนี้ไปทั้งวันทุกวันนะครับ ไม่ต้องมาเสียเวลานั่งทำคลิปเองด้วย อย่างน้อยก็40คลิป50คลิปก็ยังดีเราไม่จำเป็นต้องใช้คลิปต่อฉากทุกรอบนะครับเพราะว่าต่อฉากมันใช้เวลา10นาทีเนาะกว่าจะเสร็จ10ถึง12นาทีแต่ถ้าเราใช้คลิป8วิอะมัน5นาทีก็เสร็จแล้วนะเราจริงๆเราก็ทำคลิป8วิแล้วก็ให้มันเซฟลงเครื่องไว้ให้ก็ได้ครับไม่ต้องติ๊กต่อฉาก ผลัดๆกันไปวันละ รอบ อย่างเช่นวันนี้ตอนกลางคืนทำ10ต่อฉากไปแล้วตอนกลางวันตอนเย็นกลับมาก็ลอง8วิไว้สัก2-3ชั่วโมงอะไรอย่างงี้ก็ได้ ก็สต็อกวนๆเซฟเก็บกันไว้ แล้วอันไหนที่เราโพสต์ลงฝากบอตโพสต์ไปเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วเราก็ลบออกจากเครื่องไปได้เลยนะครับจะได้ไม่ต้องเปลืองความจำ อันนี้โหมดที่3น่าจะนานหน่อยโหมด auto เพราะว่าจะ run ให้ดูนะโหมด auto ไอ้โหมดอื่นผมไม่ run ให้ดูเพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับมันก็เสร็จในรูปแบบของมันก็เลยไม่ต้องเลยไม่ได้ run ให้ดูนะไอ้รูปภาพมันก็สร้างแค่รูปไอ้วิดีโอมันก็สร้างแค่วิดีโอแค่นั้นเลยส่วนโหมด auto อันนี้ run ให้ดูเพราะว่ามันทำไปทีละ step เนาะเห็นไหมมันจะเริ่มจากสร้างภาพก่อนพอได้ภาพปุ๊บมันจะสุ่มเลือกภาพเห็นไหม สร้างภาพเสร็จ4รูปมันสุ่มอันนี้รอบนี้มันสุ่มเลือกรูปที่1เห็นไหม1/4มันก็เอารูปที่1ไปสร้างวิดีโอต่ออะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ต้องมาถามว่าแล้วอีก3รูปเอาไปไหนมันก็ไม่ได้เอาไปไหนนะครับ3รูปมันก็ทิ้งไปเลยถ้าใครเสียดายก็ไปไล่เซฟย้อนหลังได้แล้วค่อยไปใช้ในโหมดวิดีโอโหมด manual ไปสร้างให้มันเองทีหลังอย่างนั้นน่ะแบบนั้นก็ได้ แต่ส่วนตัวไม่ได้เสียดายมันอยู่แล้ว เพราะมันสร้างฟรีนะครับ ใช้ Ultra มันสร้างฟรีอยู่แล้ว เราไม่ต้องไปเสียดายมัน ปล่อยมัน run ไปเรื่อยๆ เนี่ย อันนี้มันต่อฉากให้เห็นไหม ต่อเสร็จแล้ว เนี่ย ถ้ามันต่อเสร็จ เวลาเราตั้งไว้ 2 คลิปแบบนี้ใช่ไหม ถ้ามันมีคลิปหนึ่ง fail อีกคลิปหนึ่งรอดก็ยังใช้ได้ ถ้าเราอยากเอาชัวร์ๆเลยก็ตั้งไป 4 ไปเลยก็ได้ แต่บางที 4 คลิป fail ทั้งหมดก็มีนะ ไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาสเกิดขึ้นนะครับ แบบ 4 คลิป fail หมดก็มี แต่ถ้าคุณตั้งไว้แค่ 1 คลิปอะ ข้อเสียของมันคือ มัน fail 1 คลิปก็คือจบเลย ไม่มีตัวแก้แล้ว แล้วมันจะทำยังไงทีเนี้ย ลองคิดดูดิ พอมันต่อฉากแล้วไอ้ฉากที่ 2 มันไม่สำเร็จอะ มันจะทำไงทีนี้ มันก็จะเอ๋อเลยทีเนี้ย เออ มันก็จะกลายเป็นว่า เหมือนจะมี มันก็ save แค่ 8 วิไปให้เราแค่นั้น อะไรอย่างเงี้ย แล้วทีนี้ก็จะมีคำถามว่า ทำไมต่อฉากแล้วได้แค่ 8 วิ อันนี้คือคำตอบเลย ก็คือทำไมต่อฉากได้ 8 วิ ก็คือไอ้ฉากที่ 2 มันสร้างไม่เสร็จ แค่นั้นเลยครับ เพราะว่าบอตมันไม่เจอฉากที่ 2 อย่างเงี้ย เห็นไหม ต่อเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ เนี่ยมัน save ให้เราอัตโนมัติเลยนะ เนี่ยเห็นไหม อันนี้ผมไม่ได้กดอะไรเลย อ่ะ มาดู
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มีน้ำยาล้างรถมาแนะนำกันค่ะ นี่เลย MDC Clean Car น้ำยาที่ใช้ล้างรถได้สะอาดหมดจดจริง ๆ นะคะ ใช้ง่ายแค่ผสมน้ำแล้วฉีดลงไป รอสักพักแล้วล้างออก สะอาดเร็วมากเลยค่ะ ถ้าใครมองหาน้ำยา
เห็นไหมครับ ก็ประมาณนี้เลย ก็เสร็จแล้ว แต่ทีเนี้ยมันจะมีแบบพูดจบบ้างไม่จบบ้าง อันเนี้ยมัน <tsk> บางทีมันก็อยู่ที่ AI นะ จริงๆ fix ไว้แล้วแหละว่าไม่ให้มันเกิน 22 15 ถึง 22 ไม่ถึง 22 คำนะ 15 ถึง 22 คำ แต่บางทีมันก็คิดให้เกินไปหน่อย แต่ไม่เป็นไรครับ มีใช้ได้ไม่ได้บ้าง มันมีพูดจบบ้าง จบสวยบ้าง ไม่สวยบ้าง จริงๆ บางคนน่ะเขาดูไม่ทันจบหรอก <chuckles> เขาดูแค่แบบ 8 วิแรก 10 วิแรกเขาก็ปัดแล้ว หรือบางทีเขาก็กดซื้อแล้วนะครับ เพราะบางทีเขาไม่ดูจบหรอก เราก็ไปโยนได้นะ เพราะว่าระบบ auto ทำได้ขนาดนี้ก็คือสุดยอดแล้ว เพราะว่าที่อื่นยังทำได้แค่ 8 วินะครับ อันนี้ก็ได้ 15-16 วิแล้วนะ โอเค เดี๋ยวนี้ผมหยุดก่อน แต่ทีนี้ได้คลิปแล้วไปโยนโหมด 4 เดี๋ยวไปดูคลิปโหมด 4 กันต่อนะครับ